สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพามาดู ต้นตอฝรั่งพันธุ์โอกินาวาครับ ที่ผมปลูกไว้ข้างกำแพง นี่ครับ เขาจะไม่ค่อยได้แสงมากครับ แสงประมาณวันหนึ่งก็ประมาณ3 ชั่วโมง ต้นจะโตช้า ก็มีใช้ได้บ้างนะครับนี่ อีกประมาณเดือนหนึ่ง น่าจะใช้ได้เกือบหมด ใช้เสียบยอด ต้นฝรั่งพันธุ์ดีครับ พันธุ์นี้เขาจะ ทนโรค ทนไส้เดือนฝอยครับ รากเขาจะแข็งแรงมาก บรรยากาศหน้าบ้านครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ